สวัสดีจ้า มาต่อกันแล้วเด้อ จากคลิปที่แล้ว ป๊าด คือหมานแท้ ปลาอีหยังค่ะ คือโตใหญ่แท้ ปลานิลบ่ อุ้ย มื้ออื่นแล้วได้ตากแดด หมานเด้อ ว่าบ่ได้เด้อ ปึงกะไหลเด้อนี่ บ่มีดอกลูกเอ้ย
เอาแม่คือฟังแม่
อย่าไปยกลูก มาต่อกันนะจ๊ะเด้อ มาเบิ่งว่าเวลาเพิ่นใส่มองแล้วเพิ่นเฮ็ดจั่งใดต่อ
ตกปลาหิน
ใส่แล้วก็ต้องไล่นะคะ เพราะว่าบ่ไล่ปลามันจะบ่ค่อยลง
แม่ว่าอยากอาบน้ำ แต่ก็ต้องได้อาบ
โอ้ ฮ้อนปานนี้บ่อาบน้ำ น้ำขิงเอาปลาลงแช่น้ำลูก มันสิตาย
แม่ มันมีอันนึงจม
อันไหน เดี๋ยวไอ้แคทย่างมาเบิ่ง มันบ่หลุดง่ายดอก
ไปเบิ่งอ่ะ
ย่างไปเบิ่งล่ะ มันสิหลุดอยู่บ่ ใส่เสื้อชูชีพอยู่โรงเรียนอยู่บ่ลูก ป้อมจมบ่ โอ้ ป้อมจมแล้ว ไม่มีปลาละเบ้อค่ะ เออ ตีงแงกแงกแงกอยู่นะ แม่นบ่ ปลดเป็นบ่เดี๋ยวนี้ มันสิหลุดของไอ้แคทได้ ตัวใหญ่บ่ นั่น ออกมา ออกมา สิหลุดของเขา เขาสิจมเฮา ผู้นายแคทได้ปลาแล้ว ลูก เร็วๆ ย่างไปหาเขา เขาสิให้เฮา เขากู้แล้วผู้ ได้บ่อ้วน โอ้ มานอยู่ ปลดปลาใส่ถุงเสื้อ <laughs> น้ำขิง น้ำขิงเอาอันถุงแยงมาพี้ เพิ่นได้ปลดปลาใส่เสื้อ กล้องหนูก็สิบ่ค่อยชัดแน่เด้อค่ะเด้อ บ่เป็นหยัง ปล่อย ปล่อย เดี๋ยวไอ้แคทมาปลดเอาลูก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันตอนปลดปลานะคะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นกู้มองมาก่อน ตัวใหญ่บ่อ้วน
ตัวใหญ่อยู่
ใส่เบิ่งแหน่
อันนี้อัน
มันก็สิมุมเดิมๆเลยละจ้ะ ใส่ไปแล้วค่ะ
นี่เธอ เธอนี่
กู้ปะนี่ อุ้ย โอ้บ่ปานใดแล้วหั่นน่ะอุ้ยปลาเฒ่าคือหมานแท้
หาตัว
มันอยู่ในหญ้าเด้ มันอยู่ในหญ้ามันเลยหมาน
เปิดแอร์ให้อ่ะ
แม่คุณน้ำหมอ กระดิกกระดิก อยากที่กระปิงก็ เฮ้ย มา
น่ะ จับดีๆเอาดีๆไม่เห็นรถด้วยค่ะ
ปลาเขาโตใหญ่แต่หั่นนะ
เอาไปเอาแย่งขาดมา
เพิ่นเขาโตใหญ่แต่หั่นน่ะ
เออใหญ่อยู่
แม่ยังขาด
ขาดใจ ไก่ป้องใหญ่บ่
ก็บ่ใหญ่
กะพ่อก็ใส่แต่แยงอยู่ตัว
ว่ามีแยงหน่อยกัน
พ่อใส่แยงใหญ่เหมือนนั่นน่ะ
มันจะคือพ่อหนูที่มัดหนูที่เอาอันนี้มามัด
โอ้ยานดอกปานนี้ใหญ่อยู่เอ้า
มันบ่หลุดดอกลูก ก็สิย้อนแสงแน่แล้วจ้าเด้อ หุ่นหมาก็ลงมาเล่นน้ำเอ้า
มันไปจังไหนมาจังไหน
แดดแห้งอ่ะเด้ ฮ้อนมากเบิ่ง
บ้านนี้หน่อยบ้านนี้
ปลดได้ไปอ้วน มาต่อกัน ใส่เสร็จเรียบร้อย กูเสร็จเรียบร้อยมาเบิ่งกันว่าได้หลายปะเนาะมานบ่ มานบ่ ปลา <laughs> ไล่สองเทืองได้นี่
แม่นได้สองเทือ
ใส่
หกว่าโอ้สามวัน
3 วัน 3 วันกับสองเทืองเป็น 6 วัน
เอามา เอามาวางลง เอามองตัวนั้นมาออกมา
ตัวใดตัวใหญ่นี่บ่
เอาน้ำออกน้ำ ออกได้บ่ล่ะ
ปลดนะครับ
ไปบ่ได้ก็วางลง อยากไปไล่อีกอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันค่ำก่อน
มันค่ำแล้ว
กำลังมันแหม
ปลาหลาย
ว่านละ10กว่าตัว10กว่าตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆกำลังมัน มื้อนี้พุ่นหลายอยู่เด้อแม่นน้อยๆ
ว่าแม่น3 โลพุ่นเนี่ยอุ้ยเถ่า3 โลพุ่นเนี่ยน่ะ
แม่นเจออยู่บ่
3 โล
แม่นเจอหาโล
ใช่มาเขาจับ โอ้คือหนักแท้ก็สิว่า5 โลพุ่นบ่นี่ อ๋อตากแห้งเนาะ
ต้มเฮากะต้มยำปลานิลน้อย
บ่ ตากแห้งนี่ไหมบ่ได้ว่าให้ผู้ใดอยากนำเด้อจ้ะตากแห้งปลานิลแดดเดียวทอดมานี่กินกับตำบักหุ่ง
อุ้ยอุ้ยก่อน
<laughs> บ่ได้ว่าให้ผู้ใดอยากนำเลย
ตัวใหญ่ๆเลย
ได้ตัวใหญ่บ่ครับ
ได้อยู่
สมบ่ บอกแล้ว ป๊าดในคนสีให้เบิ่ง
ควร
งามขนาด
แค่อยากไปไล่อยู่คนอีก แต่ว่ามันมืดก่อนมันค่ำก่อนเพราะว่าลงมากอะ4 โมงแลงอะเนาะ
แม่นไปหับน้องปลามากะมานี่
ไปหาปลามากอะลงมาเลย
หับปลาก็น้ำขิง
ย่างกลับเสียงแล้วเฮาพูด
<laughs> บ่ได้ลงน้ำเพิ่นนะจ๊ะ ว่าไปเอาอันเสื้อชูชีพลูกก่อน
เอาคือบ่ให้เอาเมื่อนำ
มาเอาเมื่อวะ
บ่เอื้อพี่น้องเพราะว่า ท่านผู้ใดเบิ่งคลิปแคทตลอดน่ะจะรู้ว่าแคทถ่ายรูปปลานิลให้เบิ่งช่วงที่ว่าน้ำมันขึ้น ช่วงนั้นน่ะ ประมาณ โอ้เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสนตัวไปแล้วเนาะเป็นหมื่นกว่าตัว
บ่
แม่นเพราะว่ามันเป็นสายไหลเป็น
เขาบ่ได้เบิ่ง อ๋อช่วงอันนั้นนะ
ทางยาว เออที่เขาถ่ายให้เธอเบิ่งน่ะ
ยกปลาขึ้นท้ายปกดู ยกปลาขึ้นท้ายปกนะ
โอ้ยนี่
ยกขึ้นบ่เนาะ หนึ่งสองโอ้ สร้างหมานเนาะ
มานตัว เฮ็ดหน้าตาจั่งซี้ก็หากินเก่งเด้อ
<laughs>
มักหากินเด้อ
ราคากินแล้วกันมาแล้วยามค่ำ
มักหากินแต่ก็บ่กิน
ๆยามเวทเห็นหยัง
ฮะ
ยามเวทเห็นหยังอยู่
ยามเว้นก็เฮ็ดก็แก๊กน้ำเฮือน โอ้ยหนัก
หนึ่งภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ที่แรกอะเป้าหมายนั่นสิขี่เรือไปแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปพุ่นแล้วก็ข้ามฟากไปพุ่น
บอกใครเด้อฟัง พูดอ่ะเท่าไหร่เพิ่น
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่น
เท่าไหร่คนสิไปพูดอะค่ะเขาห้องเนาะเขาห้องก็สิไล่ไล่ไล่ไปฮอดโลบันของงัว
มื้ออื่นเดี๋ยวประมาณเที่ยงเที่ยงน้ำอาบอยเดี๋ยวซื้อน้ำแข็งใส่กะลังโฟม แล้วก็ไล่เลย
ล้างโฟแล้วก็ไหลเลย
แม่น
เอาแข็งใส่ล้างโฟแล้วก็เอาเกลือห้อยไปเลย
ไล่ไล่ออกจนมาฮอดผีเฮาก็ขี่เรือล่องล่องมาหาเฮา
แต่ว่ามื้ออื่นเราไปหาอาสอนจักโมง
ตอนแลง
ตอนแลงบ่เอาก็เอาป่าไปให้อาสอนบ่
ก็น่าจะ น้องน้องปามเลิกเรียน
4-5 โมงแลงไงบ่
ประมาณ4 โมงก็ออกไปแล้ว
โอเค โอเคจ้า คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ขอตัวพากันกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย